คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับเป็นรอบรองชนะเลิศเกมที่ ห้า ครับ การดวลกันระหว่างบอสตันเซลติกครับยอดทีมอันดับหนึ่งในสายครับจะได้เปิดบ้านทีดีการ์เด้นครับในเกมปิดซีรีส์กับคลิฟแลนด์คาวาเลียร์ตอน หกโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย โดยโค้ชของเจ้าบ้านบอสตันเซลติกเป็นโค้ชหนุ่มอย่างโจมาซูล่าวันนี้จะได้ดวลกับ เจ บี Bickerstaff เหมือนเดิมครับของคลิฟแลนด์ โดยผลงานเกมล่าสุดครับก็เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างบอสตันครับ บุกไปเอาชนะทางด้านคลิฟแลนด์คาวาเลียไปได้ หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสอง ครับในเกมที่คลิฟแลนด์ไม่มีโดโนแวนมิเชลครับ โดยเจสันเททัมครับกดให้บอสตันไป สามสิบสาม แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับแล้วก็มี ห้า แอสซิสต์ เสริมด้วยคู่อย่างเจเลนบราวน์ ยี่สิบเจ็ด แต้ม แปด รีบาวด์ครับแล้วก็การ์ดตัวเก่งของทีมอย่างจูฮอลิเดย์ สิบหก แต้ม เจ็ด รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์สุดท้ายบอสตันก็ชนะไปได้แบบไม่ยากครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งทางด้านคลิฟแลนด์คาวาเลียครับเป็นทางด้านดารุสกาแลนครับในเกมที่ไม่มีมิเชลครับกดไปถึง สามสิบ แต้ม สาม รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยคาริสเลเวิร์ดครับ สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ สาม แอสซิสต์และเจ้าพ่อวงในอย่างอีวานโมบลีครับ สิบเก้า แต้ม เก้า รีบาวด์ครับ สุดท้ายก็เป็นบอสตันเซลติกครับก็ดูแน่นอนกว่าครับผู้เล่นก็ถือว่ามีระดับที่ดีกว่าคลิฟแลนด์คาวาเลียครับ ก็มาดูว่าเกมนี้ครับเกมหนีตายของคลิฟแลนด์จะรอดหรือไม่ครับเราไปดูรายชื่อตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับยังคงเป็น point guard อย่างจูฮอลิเดย์เล่นบาสฉลาดมากเกมรับดีครับดวลกับไดรูสกาแลนครับเรื่องของเกมรุกผมมองว่าพอๆกันครับแต่เกมรับและความเก๋าไปที่จูฮอลิเดย์ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดน่าสนใจครับเจ้าล้นเดริกไวท์ครับถือเป็นปัจจัย X ของทางบอสตันครับจะได้ดวลกับโดนแวนมิเชลครับแต่ข่าววงในล่าสุดบอกว่ามิเชลอาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ครับต้องรอเช็ครายชื่อตอนเช้าอีกหนึ่งครั้งครับ ส่วน small forward ครับเจเลนบราวน์จะได้ดวลกับแม็กซ์สตูดครับที่ช่วยทางด้านคลิฟแลนด์ทั้งเกมรุกและเกมรับแต่อย่างไรก็ตามเจเลนบราวน์ถือว่าโดดเด่นกว่ามาก ไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward ศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมจะได้ดวลกับเจ้าพ่อวงในแห่งการรีบาวด์อีวานโมบลีของคลิฟแลนด์ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีเรื่องเกมรับครับแต่เกมรุกคนละเรื่องครับเททัมเหนือกว่ามาก ส่วนเซนเตอร์คุงในจอมเก่าตาหวานอัลฮอลฟอร์ดครับจะได้ดวลกับเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับสถานะของจาเรตอาเลนวันนี้ก็ถือว่าไม่แน่นอนครับ มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะไม่ได้ลงสนามในเกมปิดท้ายเกมนี้ครับ โดยผู้เล่นบาดเจ็บอย่างที่ผมได้บอกไปสถานะของจาเรตอาเลนและโดโนแวนมิเชลครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ขึ้นเป็นสีเทาครับแล้วก็เอ็นเอียงไปในทางที่จะไม่ได้ลงสนามมากกว่า ส่วนทางด้านบอสตันเซลติกครับมีผู้เล่นคนสำคัญแค่คนเดียวเท่านั้นที่ลงสนามไม่ได้ คือเซนเตอร์ตัวจริงอย่างคริสแตปพอซิงกิส และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านบอสตันเซลติก line-up นี้ประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและอัลฮอลฟอร์ดครับ ส่วนคลิปแลนด์คอเรียทีมเยือนประกอบไปด้วยไดรุส การ์แลนด์โดนแวน มิเชล แม็กซ์สตูดอีวานโมบลีและจาเรตอัลเลนครับ แต่รายชื่อของคลิปแลนด์ยังไม่นิ่งครับ สถานการณ์ล่าสุดคลิปแลนด์ทีมเยือนตามอยู่หนึ่งต่อสามครับ ถ้าเกมนี้คลิปแลนด์แพ้บอสตันครับ ก็เก็บกระเป๋ารอฤดูกาลหน้าทันทีครับ โดยจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับ เจสันเททัมศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบอันจะได้ดวลกับไดรุสการ์แลนด์ครับ ก็ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพในยามที่ไม่มีโดโนแวนมิเชลครับ โดยเททัมฤดูกาลนี้ในรอบเพลย์ออฟ ยี่สิบสี่จุดสอง แต้มต่อเกมครับ แต่รีบาวด์ได้ถึง สิบจุดสี่ ครั้ง ถือว่าโดดเด่นเรื่องการรีบาวด์และเกมรับมากๆสำหรับเททัมในฤดูกาลนี้ ส่วนดารุสการแลนด์ครับในรอบเพลย์ออฟมีแค่ สิบหกจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเท่านั้นถือว่าไม่โดดเด่นครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ทุกสำนักมองว่าบอสตันเป็นต่อทางด้านคลิปแลนด์หลายช่วงตัวครับ และเกมนี้เป็นเกมที่ต้องปิดซีรีส์เพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปครับ ไปรอผู้ชนะระหว่างนิวยอร์กนิกส์และอินเดียนาเพเซอร์ครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้การชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับแบบขาดลอยน่าจะส่งผลต่อโมเมนตัมของทีมพอสมควรครับ วันนี้บอสตันเล่นในบ้านน่าจะโหดชนะเกิน สิบสี่ แต้มยืนฝั่งเททัม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ